สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยนะครับ ฮานอยรวมของวันที่ ของวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเคยครับผมก่อนจะไปดูตัวเลขนะครับ ผลสรุปกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูผลสรุปกันเลยนะครับ นะครับ เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่นะครับ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เรามาดูตรงสเต็ปแรกก่อนนะครับ มัดรวมหุ้นรอบโลกนะครับ หุ้นตลอดทั้งวันนะครับ เลขนาคราชวางรูดไว้ สอง สาม สี่ นะครับผม สอง สาม สี่ แล้วก็วางชุดนะครับผม ชุดหุ้นรอบโลกเล่นได้ตลอดทั้งวันนะครับ ใช้งานได้ตลอดทั้งวัน สิบห้า คู่เจาะนะครับผม สิบห้า คู่เจาะนะครับ และสามารถนำมาใช้งานมาเช็คกับเฉพาะกิจได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันคุมไว้เป็นหุ้นรอบโลกตลอดทั้งวัน แต่ที่เลขราชเอามาทำสถิติให้ดูนี้นะครับผม ว่าเข้าไม่เข้านั้นนะครับผม เนื่องจากมีเวลาว่างเหมาะสมพอดีในช่วงนี้นะครับผม จึงทำให้ดูแค่ฮานอยกาชาด ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติและ วี ไอ พี นะครับ ส่วนสเต็ปที่สองนี้นะครับผมนะครับ เป็นเฉพาะนะครับ เฉพาะฮานอยนะครับผม ตรงไหนที่มีฮานอยไม่ว่าจะเป็นฮานอยอะไรต่างๆนะครับผมนะครับ ฮานอย เอช ดี ฮานอยนะครับ ต่างๆทุกฮานอยครับผมอยู่ในนี้ครับผมนะครับ ใน สิบ คู่เจาะนี้นะครับผม เลขราชจะทำสูตรให้ดูนะครับผม ก็เมื่อวานนี้ก็ทำให้สูตรให้ดูแล้วนะครับนะครับนะครับ แต่ไม่ได้ลงในในในกระดาษนะครับ เนื่องจากเอาตัวเลขแล้วก็มาคัดเอานะครับผม ก็ปรากฏว่าตัวที่คัดนะไม่เข้านะครับผม ไปเข้า สอง สี่ สอง ห้า สอง หก ตรงนี้นะครับนะครับ สอง สี่ สอง ห้า อ่า สอง สี่ สอง ห้า นะครับผม แล้วก็นะครับ สอง สอง หก สอง สี่ สอง ห้า ตรงนี้นะครับ นี่นะครับผม นะครับ นะครับผม แต่ส่วนนะครับผม ส่วนของหุ้นรอบโลกนั้นเมื่อนำมาเช็คแล้วก็เข้าไปที่นะครับผม เข้า สอง สี่ ชนกับ ชนกับฮานอยนะครับผม แล้วก็เข้า สอง ศูนย์ ตรงนี้นะครับผม นะครับผม นะครับผม เข้าศูนย์สามนะครับศูนย์สามตรงนี้ เข้าเก้าสามนะครับตรงนี้ เข้าหนึ่งเก้าตรงนี้นะครับผม นะครับ ก็มีแค่ฮานอยเดียวนะครับผมที่ไม่เข้าเมื่อวานก็คือฮานอยพิเศษนะครับ นะครับ คือฮานอยพิเศษ นะครับ ส่วนตัวรูดนะครับสองนะครับผม อันนี้คือ ฮานอยรวมนะครับเอ่อ หุ้นรอบโลกนะครับสองนะครับ สองเข้าไปหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สี่ครั้งนะครับผมสอง อ่าสี่ครั้งนะครับไม่ใช่สองครั้ง สามครับ หนึ่งนะครับสองนะครับผม สี่ครับ หนึ่ง นะครับ เท่ากับนะครับตัวรูดนะครับผม เจ็ดครั้งนะครับเมื่อวาน นะครับเข้าเจ็ดครั้ง เมื่อวานได้คราดวางตัวรูดนะครับฮานอยห้าฮานอยเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี พี วางตัวรูดไว้สามกับห้า เข้าไปที่สาม หนึ่ง สองนะครับ ห้าครับ หนึ่งครั้งครับ นะครับ ห้าฮานอยเข้าไปทั้งหมดสามครั้งนะ นะครับ คู่เจาะเข้าไปทั้งหมดนะครับ นะครับ นะครับที่ติดห้าใช่เมื่อวานติดห้าตรงนี้ด้วยนะครับ นะครับ นะครับผมเข้าไปทั้งหมดสอง สี่ สอง ห้า สอง หกนะครับ ทีนี้มาดูของวันที่นะครับของวันที่ สิบสามนะครับเลขราชทำไว้แล้วนะครับตรงนี้ นะครับทำสูตรไว้ให้ดูแล้วนะครับผม นะครับ ทีนี้ก็มาดูหุ้นรอบโลกครับเลขราชวางอะไรไว้ให้นะครับ หุ้นรอบโลกเลขราชวางรูดไว้นะครับผม สี่ ห้า หก นะครับ ส่วนคู่วินนี้นะครับเลขราชวางไว้นะครับผม สี่ ห้า สี่ หก สี่ สาม สี่ สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่ง หกสาม หกสอง หกหนึ่ง สามสอง สามหนึ่ง สองหนึ่ง นะครับ ตรงนี้คือขออภัยครับ ตรงนี้คือหุ้นรอบโลกนะครับ ส่วนฮานอยนะครับห้าฮานอยนะครับและฮานอยต่างๆนะครับ ตระกูลฮานอยนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ สูตรนะครับเลขราชทำให้ดูนะครับเอามาวินกันนะครับ นะครับ เลขราชวางรูดไว้หนึ่งกับสามนะครับ คู่วินนะครับผม เอฟ ซี นะครับวินกันเลยครับ จะได้สิบหกคู่นะครับจะได้สิบหกคู่ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สอง สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ดนะครับ เอฟ ซี นะครับ สิบหกคู่นะครับ ตัวเด่นๆนะครับเดี๋ยวเลขราชทำตัวเด่นให้ เด่นแล้วก็จะเหลือสิบคู่นะครับผมเด่นไปที่หนึ่งกับเก้านะครับ และหนึ่งกับสามนะครับขออภัยหนึ่งกับสาม นี่นะครับผม หนึ่งกับสาม นะครับผม เด่นสุดก็มีนะครับผม นะครับหนึ่งเจ็ด นะครับ หนึ่งห้า สามเจ็ด สามห้านะครับ นะครับ ฮานอยเลขลาดให้แค่นี้นะครับ ส่วนหุ้นรอบโลกครับผม นะครับ นะครับ สองห้า นะครับ หกสามหกสอง สี่สามสี่สองนะครับผม เอาละครับผมแคปหน้าจอไว้ครับผม เอฟ ซี นะครับผม ท้ายนี้เลขนาคราชขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี รวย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 ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ